คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ให้เห็นหน้าเห็นตากันหน่อยละกันเพราะว่าไม่ได้เห็นหน้ากันมานานแล้วนะครับไม่ได้ทำคลิปเห็นหน้ากันเลยนะครับผมก็จะได้ยินแต่เสียงผมตลอดนะครับผมกับผม TheRaChannel นะครับแล้วก็ช่องของผมนะวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครบู๊หนึ่งเรื่องครับผมที่ตอนแรกผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นละครบู๊นะครับแต่พอมาดูตัว teaser แล้วเนี่ยเฮ้ยมันบู๊ว่ะนั่นคือเรื่องหัวใจลูกผู้ชายนั่นเองนะครับพูดถึงเรื่องย่อด้วยว่าเรื่องราวนี้มันเป็นยังไงนะครับอ่ะเรื่องนี้ก็พระเอกก็คือเข้มหัสวีนางเอกก็คือนาวทิสานาถนะครับหัวใจลูกผู้ชายชีวิตของเขาต้องตกอยู่ในวังวนความแค้นเมื่อรู้ว่าแม่และเพื่อนทรยศร่วมมือกันฆ่าพ่อตายเขาวางแผนแก้แค้นด้วยการใกล้ชิดกับลูกสาวศัตรูแต่นั่นกลับทำให้เขาตกหลุมรักเธอโดยไม่รู้ตัวกว่าความจริงจะเปิดเผยทุกอย่างก็เกือบจะสายเกินไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวย่อๆนะเดี๋ยวผมจะมาอ่านจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งกันชีวิตของเขาต้องตกอยู่ใน วังวนแห่งความแก้แค้นนั่นก็คือตัวของเข้มหัสวีเนี่ยเขาแบบว่าต้องตกอยู่ในวังวนของการแก้แค้นเพราะว่าแม่แล้วก็เพื่อนเนี่ยทรยศร่วมมือกันฆ่าพ่อนะครับผมแม่แล้วก็เพื่อนร่วมมือกันฆ่าพ่อตัวเองตายเลยนะโอ้โหโหดมากแล้วก็เขาก็เลยแบบต้องวางแผนแก้แค้นนะครับโดยไปใกล้ชิดกับลูกสาวของศัตรูนั่นก็คือนาวนิสานานั่นเองแต่พอแบบไปใกล้ชิดแล้วทำให้แบบตกหลุมรักขึ้นมาโอ้โหพล็อตตกหลุมรักนางเอกเนี่ยมีเยอะมากนะครับผมหลายๆเรื่องโอเคอันนี้คือเรื่องราวสั้นๆนะครับผมของเรื่องย่อนะแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์หลายคนเหมือนกันนะครับผมบอกว่าเรื่องหัวใจลูกผู้ชายเนี่ยพล็อตเรื่องมันคล้ายๆกับเรื่องรักเกินพิกัดแค้นครับรักเกินพิกัดแค้นเนี่ยที่พี่มอสปฏิภาณนะครับผมประกบคู่กับพี่กบสุวนันท์นะครับผมตอนนั้นเนี่ยเป็นหนังตั้งแต่โหตอนพ.ศ. 2547เนี่ยตอนนั้นนี่รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ประมาณม.1 ฮะม.1 ใช่ซึ่งแบบว่าโอ้โหตอนนั้นมันหลายปีมาแล้วแหละ47 57ตอนนี้ก็แบบว่า15 ปีได้แล้วมั้งนะครับนานแล้วแต่ว่าจำได้ยังจำได้อยู่เพราะว่าเรื่องนี้พี่อรรถพรธิมกรเล่นด้วยผมจำใครไม่ได้นะเรื่องนี้ผมจำได้แต่พี่อรรถพรธิมกรนะครับที่แบบว่าเขาเป็นเพื่อนของพระเอกใช่ป่ะเขาเป็นเพื่อนของพระเอกที่ชื่อปัดอะแล้วทีนี้แบบว่าตัวนาเดียนะครับผมนาเดียนิมิตวณิชเนี่ยที่ชื่อกวานเขามาชอบพี่มอสแล้วตัวบัตรเนี่ยเขาชอบพี่นาเดียแต่จะถูกพี่นาเดียเรียกว่าไอหมาใหญ่ไอหมาใหญ่ถูกไหมผมถูกเรื่องใช่ไหมนะครับแต่ผมยังไม่ได้กลับไปดูย้อนเลยนะว่าแบบมันยังไงแต่ว่าใน YouTube มีให้ดูนะครับถ้าใครแบบอยากดูไปดูย้อนหลังกันได้นะครับรักเกินพิกัดแค้นครับเดี๋ยวขอพูดถึงพล็อตเรื่องของรักเกินพิกัดแค้นหน่อยละกันว่าเนื้อหาเนี่ยมันคล้ายคลึงกับหัวใจลูกผู้ชายเนี่ยจริงๆนะหรอตอนแรกผมก็คิดว่ามันใช่หรอผมว่าจำเนื้อหาแทบจะไม่ได้เลยถ้าผมไม่มาอ่านเรื่องย่อแล้วก็แบบเรื่องราวทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมขอพูดเป็นชื่อของนักแสดงไปเลยละกันนะครับเพื่อไม่ให้แบบทุกคนงงนะเดี๋ยวจะพูดกันแบบว่าทำไมจะมีคนบอกว่าเรื่องรักเกินพิกัดแค้นเนี่ยพล็อตเรื่องมันถึงคล้ายกับหัวใจลูกผู้ชายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันโอเคนะครับเรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเนี่ยก็ต้องดำเนินเรื่องด้วยตัวของพี่มอสนะครับพี่มอสเนี่ยเขาโตมากับคุณยายนะครับเพราะว่า ตัวคุณยายเนี่ยเลี้ยงมาที่รับบทโดยอภิสมัยนั่นเองนะครับคือเลี้ยงพี่มอสมานะครับผมตั้งแต่เด็กจนโตเพราะว่าแม่เนี่ยตรอมใจตายนะครับพ่อเนี่ยถูกฆ่าตายพ่อเนี่ยถูกฆ่าตายจากพ่อของกบสุวนันท์นั่นเองเพราะว่าเขาทำธุรกิจผิดกฎหมายร่วมกันนะครับแต่ว่าตัวของพ่อของพี่มอสเนี่ยเขาแบบยักยอกเงินนะครับผมในองค์กรเนี่ยจะเอามาให้ภรรยาของตัวเองนั่นคือแม่ของพี่มอสเนี่ยเอามาคลอดลูกแล้วมาตั้งตัวนะครับพอถูกจับได้เนี่ยเขาก็เลยถือว่าเป็นคนทรยศครับเลยถูกฆ่าทิ้งครับแต่ว่าพอพี่มอสเนี่ยเติบโตขึ้นมานะครับผมเขาก็แบบว่าทำงานเพื่อแบบหาเลี้ยงยายนะครับจนวันนึงเนี่ยเขาได้ไปพบกับนางเอกแล้วก็ได้เข้าไปช่วยนะครับผมช่วยของแม่ของพี่กบเอาไว้ทำให้แบบว่ามีเรื่องราวมีสาเหตุที่แบบว่าทำให้ได้แบบได้พบเจอกันทำให้แบบมีบุญคุณกันเกิดขึ้นเขาเลยรับพี่มอสเนี่ยเข้าไปทำงานด้วยในบ้านนะครับแต่ว่าตัวของพ่อของพี่กบเนี่ยพอรู้เห็นหน้าพี่มอสแล้วอ่ะก็นึกถึงว่าเอ้ยหน้าพี่มอสเนี่ยคล้ายๆกับพ่อหรือเพื่อนคนที่ตัวเองอ่ะฆ่าตายนั่นเองนะครับก็เลยไปสืบประวัติพี่มอสครับจนรู้ว่าพี่มอสเนี่ยเป็นลูกชายนะครับผมเป็นลูกชายของเพื่อนของตัวเองที่ตัวเองฆ่านั่นเองนะครับนะก็พอพี่มอสเนี่ยเขาก็พอทำงานไปอยู่ที่เนี่ยเขาก็เริ่มรู้ครับเริ่มรู้ว่าแบบ พ่อของพี่กบเนี่ยเป็นคนฆ่าเขาก็เริ่มมีความแค้นขึ้นมาแต่ว่าในเรื่องนี้เขายังไม่ได้แบบคิดแก้แค้นตั้งแต่ต้นนะแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่แบบมีคนลอบฆ่าไงมีคนลอบฆ่าตัวพี่กบแล้วก็แม่ของพี่กบเนี่ยทำให้พี่มอสเนี่ยเข้าไปช่วยไว้ได้หลายๆครั้งนะครับจนแบบว่าพ่อของพี่กบเนี่ยก็เลยแบบว่าอ่ะจะทำให้พี่มอสเนี่ยมีบุญคุณนะครับผมแบบว่ามีการมีบุญคุณกันเกิดขึ้นโดยให้พี่มอสเนี่ยมารับตำแหน่งเป็นบอดี้การ์ดเลยแบบว่าให้แบบได้มาแบบมีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่เลยแล้วก็เอาพี่มอสเนี่ยไปฝึกนะครับผมไปฝึกวิชาการต่อสู้แบบลับๆโดยที่แบบไม่ให้แม่ของกบพี่กบแล้วก็พี่กบเนี่ยรู้ว่าพี่มอสเนี่ยไปฝึกการต่อสู้นะครับผมเพื่อที่จะทำให้เนี่ยตัวพ่อของพี่กบเนี่ยต้องการทำให้พี่มอสเนี่ยมีบุญคุณรู้บุญคุณว่าเป็นคนฝึกพี่มอสนะแล้วก็ทำให้พี่มอสเนี่ยมีงานมีการทำเพื่อเอาเงินเนี่ยไปให้ยายนะครับตรงนี้เป็นคนทำแต่ว่าพอพี่มอสเนี่ยได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับการยิงปืนเกี่ยวกับการแบบอะไรพวกนี้แล้วนะครับก็ทำให้แบบว่าเรื่องราวอ่ะมันยิ่งแย่ลงไปครับผมทำให้แบบว่ามีคนตามฆ่าพี่มอสไปด้วยนะครับไม่ว่าแบบจะเป็นทั้งฝ่ายของตัวของพ่อของพี่กบเองหรือว่าจะเป็นฝ่ายของศัตรูของพ่อของพี่กบอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้จำได้ว่าพี่อรรถพรทิมกรเนี่ยที่แบบชื่อหมาใหญ่หมาใหญ่ใช่ไหมใช่ไหมถูกไหมผมถูกเรื่องไหมเขาจะแบบว่าพอแบบเหตุการณ์ที่แบบมีคนมายิงกันที่แฟลตอะแล้วพี่แบบพี่หนุ่มเนี่ยเขาตายที่นั่นจำได้จำฉากนี้ได้แต่จำไม่ได้ว่ากวานที่เป็นพี่นาเดียนิวิวนิชรับบทเนี่ยมาชอบพี่มอสเนี่ยไม่ทราบว่าแบบเขาตายไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะนี่ลืมแล้วนะครับผมถ้าใครอยากไปดูก็ไปดูย้อนหลังกันได้ใน YouTube ก็มีนะลองไปหาดูนะครับผมจำไม่ค่อยได้หรอกเรื่องนี้มันนานมากแล้วแต่ตอนที่ดูนะรู้สึกว่าแบบเรื่องนี้ก็สนุกดีเหมือนกันแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นพล็อตที่แบบว่าออกแนวแบบพี่มอสเนี่ยจะรู้สึกแบบตัวเองเนี่ยต่ำต้อยหน่อยนะครับเพราะว่าแบบตัวเองแบบไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าตัวของนางเอกเนี่ยก็จะดูแบบเป็นคุณหนูนะฮะก็ดูแบบยิ่งใหญ่นะครับอ่ะโอเคครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบว่าน่าสนใจแต่ว่าประเด็นที่ผมจะพูดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเนื้อหานี่เลยแต่มันเกี่ยวกับว่าพล็อตเรื่องเนี่ยมันคล้ายกันตรงไหนล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันแตกต่างกันตรงไหนบ้างในของหัวใจลูกผู้ชายเนี่ยเป็นเพื่อนแล้วก็ พ่อแม่ของตัวเองนะครับผมแบบว่าทรยศพ่อแล้วก็ฆ่านะครับอันนั้นคือแบบว่าเป็นพล็อตเรื่องถ้าแบบมันจะสลับพล็อตนะครับผมหรือว่าเนื้อหามันอาจจะแค่ใกล้เคียงกันเฉยๆอาจจะแบบไม่ใช่พล็อตเดียวกันนะครับก็คืออันนั้นแต่ในเรื่องของพี่มอสเนี่ยเรื่องหัวรักเกินพิกัดแค้นเนี่ยคือพ่อถูกฆ่าเพราะเอาเงินเนี่ยมาให้แม่ไปคลอดลูกนะครับแล้วว่าของหัวใจลูกผู้ชายนั่นคือแม่แล้วก็ เพื่อนของพ่อเนี่ยร่วมมือกันฆ่าพ่อนะครับ แล้วตัวของพระเอกเนี่ยก็แค้นมากวางแผนเข้ามาใกล้ชิดกับตัวของนางเอกนะครับแต่ในเรื่องของรักเกินพิกัดแค้นเนี่ย พี่มอสเนี่ยแม่เขาเสียไปตั้งแต่ตอนคลอดเขาก็แบบว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะมาแก้แค้นแต่ว่าด้วยเหตุบังเอิญเนี่ยทำให้เขาเนี่ยได้มาใกล้ชิดกับตัวนางเอกนั่นเองซึ่งแบบว่าพล็อตแค่ใกล้เคียงกันแต่ว่าไม่ได้เหมือนกัน 100% โดยสิ้นเชิงนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ที่จะมาพูดถึงว่าที่มีคนพูดจะมาพูดประเด็นที่แบบว่ามีคนบอกว่ามันคล้ายกันก็คล้ายกันนะหรือว่าใครว่าไงก็ลองแชร์ความคิดเห็นกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับโอเคก็จะประมาณนี้ครับที่จะพูดยังไงก็ติดตามเป็นอีกเรื่องนึงที่น่าดูเหมือนกันนะครับผมหัวใจลูกผู้ชายนะแต่ไม่ได้พูดถึงรักเกินพิกัดแค้นนะเพราะว่ามันจบไปแล้วนะฮะโอเคครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป ต่างมีคนข้างๆกายแต่สิ่งที่มีมากมายคือความต้องการได้รักจากเธอ ก็ตัวฉัน ไม่เลยไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเจอใครอีกคนแต่ต้องหลบต้องซ่อนไม่ให้ใครรู้ว่าเรารักกัน ต่อให้รักกันมาเท่าไรต่อให้ตัวและใจเป็นของกันแต่ก็ไม่มีวันที่จะได้รักกันความฝันไม่มีทางได้เป็นจริงเราจะทิ้งเขาทั้งสองคน ก็ต้องทนเห็นเขาต้องเสียใจแต่จะทำยังไงหยุดตัวเองไม่ได้ความต้องการฉันมีมากเกินที่จะหยุดมัน ก็ตัวฉัน ไม่เลยไม่เคยคิดมาก่อน ว่าจะมีใครอีกคนแต่ต้องหลบต้องซ่อนไม่ให้ใครรู้ว่าเรารักกัน ต่อให้รักกันมากเท่าไรต่อให้ตัวและใจเป็นของกันแต่ก็ไม่มีวันที่จะได้รักกันความฝันไม่มีทางได้เป็นจริงเราจะทิ้งเขาทั้งสองคน ก็ต้องทนเห็นเขาต้องเสียใจ แต่จะทำยังไงหยุดตัวเองไม่ได้ความต้องการฉันมีมากเกินที่จะหยุดมัน แต่จะทำยังไงหยุดตัวเองไม่ได้ความต้องการฉันมีมากเกิน จะหยุดมัน